สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้มาพ้อกับยายนุชพาแซ่บคือเก่าจ้ามื้อนี้ตัดผมเลยพี่น้องบ่ได้พ้อกันโดนเนาะพี่น้องจ้าบ่ได้พ้อกันโดน ไปไสวะติไปทำงาน ไปทำงานจ้ามื้อนี้ก็ได้ตำขนมเส้นจ้าพี่น้องส้มผักกับอันหนังไก่ทอดจ้าพี่น้องมื้อนี้วันหยุดจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้วันหยุด วันหยุดก็เลยจัดจักหน่อยพี่น้องบ่ได้ลงคลิปโดนคักโดนแน่ซะ แม่นลืมยายนุชหมดแล้วบ่พี่น้องจ้าอย่าลืมกันเด้อจ้าเด้อบ่ค่อยมีเวลาพี่น้องเอ้ยไปเฮ็ดงาน2อาทิตย์ของก็ได้หยุดบ่แม่น2อาทิตย์แหมเกือบเดือนนะพี่น้องตั้งแต่วันที่28จนฮอด21เนี่ยเกือบเดือนจ้าเกือบเดือนพี่น้องจ้ามาเด้อจ้าเด้อจวดๆตำขนมเส้นจ้าบ่ได้กินโดนครับพี่น้องเอ้ยไปทำงานก็กินแต่อาหารตามสั่งกินแบบง่ายๆไปทำงานส้มผักผักหอมส้มผักหอมเจ๊พร <laughs> พี่พรเล่าส้มคันส้มผักสู่กินจวดขนาดพี่น้องเอ้ยเด้อจ้าเด้อบ่ได้กินโดนจ้ะ
He's coming home now.
รัวๆ เลยพี่น้อง แซ่บ ใช่ละ มันดีคัก อยู่หม่องทำงานบ่มีกินพี่น้องเอ้ย ไปกินไปตามเกิดตามมี แต่อาหารตามสั่ง บ่มีผักหลายพี่น้อง บ่ได้ไปซื้อ ซื้อมาไว้ก็สิ มันกินบ่หมดก็เสียดายนะพี่น้อง เลยกินตามเกิดตามมีค่ะ อิ่มเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้สิไปเล็มนอกรอบ <laughs> สำหรับคลิปนี้ยายนุชขอตัวก่อนจ้าพี่น้องจ้า พ้อกันคลิป